สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับสบิวคือเก่าเนาะทางช่องสบิวคนบ้านป่าเนาะมื้อนี้สบิวก็อยู่มาให้เมื่อนาคือเก่าเด้อท่านผู้ชมมื้อนี้สบิวก็ ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องก็สิพาอ่าสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งบ่าวจำพรเพิ่น ตัดหญ้าในไร่นาเนาะพี่น้องสบิวก็เมื่อยเนาะพี่น้องหลังจากที่ว่าดำไร่ดำนามาแล้วก็ เข้าในนาเฮาก็เป็นภาคเนาะพี่น้องบ่ได้ว่าแต่นาสบิวเนาะก็เป็นเบิดจากหมู่เบิดอ่าในบ้านนี่แหละพี่น้องกะเข้าเพิ่นก็น่าสิติดภาคหั่นแหละเนาะ กะสบิวกะก้าเป็นน้ำก้าพี่น้องกาติดภาคหั่นแหละเนาะก็เลยเอามาดำแล้วก็ มันก็ยังบ่เซาหั่นแหละเนาะหลังจากที่เฮาดำแล้วกะ เข้าเป็นภาคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสบิวก็สิให้เบิ่งเนาะเฮาก็พื้นมาน้อยหนึ่งเนาะหลังจากที่บ่าวจำพรเพิ่นก็ได้ฉีดยาหั่นแหละเนาะพี่น้องฉีดยาเข้าหั่นแหละ กำลังพื้นขึ้นมาน้อยหนึ่งเนาะก็ถือว่า ก็ไคแน่พี่น้องทางหลังสบิวเลยเนาะนี่มันก็สิมีบอนเปื่อยนะพี่น้องเข่าสบิวเปื่อยเนาะก็ ยังสิได้มาโลกาเลยพี่น้องเอ้ยสิได้โลกามาสามอยู่เนาะบอนใดมันเปื่อยให้แหละก็โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวสบิวก็สิพาไปเบิ่งบ่าวจำพรเพิ่นตัดหญ้าเนาะเพิ่นไปอ่าสั่งน้ำปิ่นตัดหญ้าในเขาพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งนำกันเนาะ มื้อวานนี้วันศีลดับพี่น้องฝนตกแห้งแห้งวังค่ำเนาะ แล้วก็บ่ตกเลยพี่น้องตกก็บ่โดนปานใดเนาะ นี่พี่น้องข่าวนาสบิวก็ได้ หลายคนเพิ่นก็ว่าสบิวที่ดำนาคือห่างแท้ประมาณนี้เนาะพี่น้องกะสบิวดำถี่และมันบ่ได้เข่าอะไรพี่น้องเพราะว่ามันงามเนาะ พอเลยมันแบบว่ามันสิเป็นหมากแล้วมันงามแล้วมันก็ล่มพี่น้องบ่ล่มมันก็เป็นอันแบบ เป็นเพื่องลายหั้นนะ เลย พอจำพรเพิ่นตัดอยู่พี่น้อง เพิ่นสิตัดไปตามร่องเนาะร่องเขาที่เพิ่นบ่ได้ดำใส่เลยพี่น้องดำเป็นหาเป็นว่างแบบซะเนาะ ก็เลยตัดแล้วก็เพิ่นสิเอาปุ๋ยมาหว่านใส่สบิวกะตอนแรกสิขึ้นไปโลกาพี่น้อง ขึ้นไปโลกามาสามเขานี่เดี๋ยวนี้มันเปื่อยแบบสินี่ แบบว่าน้ำอ่างและกาเฮามันบ่งามอะไรพี่น้องแล้วมันก็ตายเนาะ คำเป็น คำเป็นสามมันจักว่าเบิดเป็นร้อยร้อยหมัดผู้ประจักษ์พี่น้อง บ่จำพรเพิ่นสิเลาะตัดเป็นเป็นว่างไปสิแล้วนี่ทางกลางมันพี่น้อง เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งเนาะโอ้เกือบก็บ่ได้ใส่มา เฮ็ดหน้าก็ลำบากพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้กินข้าวละแต่ละเม็ดบ่ได้เป็นของง่ายๆเนาะสบิวก็บ่ได้ตัดดอกเด้พี่น้อง ดำห่างไปสิแล้วก็ยังอยากล้มอยู่นะ บ่จำพรเพิ่นก็ ตัดแล้วก็สิหว่านปุ๋ยพี่น้อง อืม มันอยากล่ม ตัดเลาะให้บอลนี่เนาะ เครื่องตัดหญ้ารุ่นใหม่พี่น้องเอ้ย หญ้าโดกโดกผู้ นี่พี่น้อง หญ้านี่ก็ตัดออกเนาะนี่ มันห้ามเข้า หญ้าก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย ข้าวสบิวนี่คือว่าเฮาก็แตกแตกใหม่แล้วเฮาก็คืนเนาะ ตอนตะบิดน่ะตายเป็นมันระเบิดพี่น้องเอ้ยคิดว่าสิบ่ได้กินพุ่นแหละ ใบมันอยากหมองๆเนาะใบมันบ่ค่อยเขียวปานใดพี่น้อง แดดแห้งเลยพวกกมมะพร้าวสบิวก็ล่มลงข้างเบื่อไปเลย กกมักถั่วสบิวก็ดกดกมักถั่วพอได้ตำพี่น้อง อยู่แคมเทียง คันบ่ตัดก็หว่านปุ๋ยก็ มันสิขึ้นนำหั่นแหละพี่น้อง ตอนนี้บัดจำพรเพิ่นก็ตัดเนาะพี่น้องเพราะว่าสบิวตัดบ่ได้แล้วเนาะยามมันตัดกกเข่าค่ะบ่ใจบ่เพี้ยนอันนี้ก็ สิบ่แพ้มันหั่นแหละพี่น้องสบิวก็เลยบ่ได้ตัดเนาะมื้อแลงก็สิขึ้นไปอันลกเอาก้ามาไว้สามหน้าหั่นแหละพี่น้อง แล้วก็ซ้ำบ่แล้วหั่นแหละเนาะ <laughs> แล้วก็ซ้ำบ่แล้วแหละพี่น้องเพราะว่าข้าวสบิวก็เปื่อยเนาะ ปีนี้ข้าวก็บ่ค่อยงามปานใดเด้พี่น้องเอ้ย ผู้แหละถ่าบัดเพิ่นขึ้น แบบเพิ่นกลมเพิ่นตั้งท้องพุ่นแหละพี่น้องข้าวสบิวจะสิได้งามเนาะ ยุ้ยยุ้ย แต่นี่ก็ยังบ่ทันได้ตัดดอกพี่น้อง โอ้ย ถึงว่าแดดขนาดเลย กบก็บ่ได้ยังบ่ได้เลี้ยงพี่น้องเอ้ยจนสิเกี่ยวข้าวยังบ่ได้เลี้ยงกบอยู่ ไปถามแล้วก็ ทิศนั่นทิศนี่อะไรมันยังบ่เบาบ่ยังบ่จังเพิ่นเว้าพี่น้องสบิวก็บ่นั่นดอก มันยังบ่ทันได้ใหญ่ยังบ่ทันได้อีสังแหละเพิ่นก็เลยว่าทิศหน้าให้เพิ่นนัดให้ไปเอาทิศหน้าเนาะ คันทิศหน้าบ่ได้ก็คือสิบ่ได้เลี้ยงดอกพี่น้องป้าไปซั่นแหละ <laughs> กกมะกล้วยเฮาอันกำลังเป็นหมากพี่น้อง แดดแห้งอะไรพี่น้องสหายก็นอนกองอยู่บ่ได้ไปไสเนาะ เตียงก็เห็ดแล้วมันกระดอกพี่น้องตัดเรือสำนีเนาะเห็ดพอดีไว้เห็ดบอลนางนี่ เป็ดสบิวก็ออกออกแต่คอกเลย น้ำนองกับบเต็มจักเถื่อพี่น้องผู้แลบัดพ้นตกลิ้นแห้งๆผู้แลจะสิได้กล่องเขาอีกเนาะ ท่อบ่เทิงต้องไปซื้อท่อมาอีกสองอันแต่สิเทิง ปลากะ โตบ่ใหญ่ปานใดอะไรพี่น้องเพราะว่าสบิวก็บ่ได้เกลือหัวอาหารมันเนาะ เพียงกระแพงเถอะพี่น้องเอ้ย น้ำมันแก้วหนึ่งตะกี้สิบพันกีบเนาะซุมื้อนี้สามพันกีบคือสาวคือ สิบหมื่นแล้วก็สองหมื่นกีบแล้วพี่น้องสบิวก็ว่าบ่เป็นเนาะ มันจะพอเพิ่นก็ตัดแต่เช้าๆพุ่นแหละพี่น้องแต่เพิ่นก็ยังบ่ได้หยุดเนาะ อีพ่อเพิ่นก็อยู่หน้าโคกกับหมาเพิ่นกับงัวเพิ่นพ่อเราก็ไปปล่อยงัวอยู่สวนสบิวก็เฝ้าหน้าพี่น้อง เฝ้าอันนี้แหละ เผาแบะอย่ามากินมักถั่ว เพราะว่ามักถั่วเฮาก็อยู่ในแคมป์หัวอะไรพี่น้องก็เลยอัน ยันเพิ่นอันกินอะไรเนาะมัก มักกันนะแบะมากินมักถั่ว เพราะงั้นสบิวก็เก็บไปขายได้สิบห้าพันกีบพี่น้องได้สามกำเนาะ แดดซุมื้อนี้ก็ไปใส่ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยอาศัยอยู่แต่ในห่มข้อนี่แหละเพราะว่ามันห่มใหญ่พี่น้อง หลายคนก็มากินเนาะ <laughs> หลายคนก็มาเอามากินอะไรเพราะว่ามันหลาย เขาบอกกินจะได้มันกระหล่นทิ้งพี่น้อง อยู่เมื่อไหร่เมื่อหน้าเนี่ยแหละบ่ได้ไปใส่เนาะ ดำหน้าแล้วก็ลกหญ้าพี่น้องสามเขาเนาะ พ้นกับบ่ได้ตกเพิ่นว่าวันที่สามสิบพ้นสิตกพี่น้องเอ้ย เมื่อยน้ำเข่าพี่น้องเอ้ยแต่อีตน <laughs> แต่อีตนเข่าเนาะแบบดำแล้วแล้วก็บ่งามอะไรพี่น้องมันติดภาคเนาะ ถ้าบ้านอื่นนี่คือเซาติดเลยได้พี่น้องเอ้ยแต่บ้านข่อยนี่คือ ไผดำแต่หัวปีนะวิทย์ภาคพี่น้องแต่ผู้ใดดำช่วงฝนตกตอน แห้งๆตอนนั้นแหละก็ติดภาคเนาะ มันติดมาแต่น้ำก้าผู้ใดเพราะว่าก้าสบิวก็บ่ได้งามปานใดพี่น้อง มันไปใส่ก็บ่ได้มันแดดเนาะก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบิวก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจสบิวตั้งแต่สบิวนับหนึ่งจนมาฮอดมื้อนี้เนาะก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อโอเคพี่น้องพอกันคลิปหน้าเนาะสบายดีสวัสดีพี่น้อง